Another video for today. <laughs>
เย้
Oh, that first part though.
Bad blood you know
What?
Rip Mosin user
Oh.
โมซินเหรอ
โอ้
No.
แคมเปอร์นะ
Oh, not, I'm not a camper. I'm just a fapper.
อะไรอะไร โอ้ย rip fucking game
ริปเอ็มบิกกี้ยิงมาโคตรเยอะเลยพี่โดน
ไม่ตายอ่ะ
โอ้ชิบหายแล้วโดนแล้ว
อืม
เออ
Yeah, back up is here, man.
เออ
Hey, behind, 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 no, no, behind you, behind you, behind you.
โอ้
Yes.
อ้าวไม่ใช่
Rip
<laughs>
Rip มึงจะเอาเชนซอมาแล้ว Rip เจอ เค เอฟ ซี
โอ้ว่าและอะไรแวบๆข้างบน
No, you see nothing. You see me not.
อยู่นับอากาลิอยู่เนาะ
อยู่นับ
I feel like someone gonna sneak and
อืม
เออ
knife me.
โอ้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 ชิตชิตชิตยูอากาลิ come out
No, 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 no. A camper is real, you know.
โอ้ย
อยู่ไหนอ่ะ
ที่บอกเข้ามาแล้ว
โอ้โห ขนาดนั้นเลย
เรียบร้อย กูดาวแล้ว มา It's time to knife.
นี่ท่านอัดอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ฮะผมบอกแล้ว another video for today ฮะ
โอ้นี่นี่เชมมากอ่ะ
โอ้โห Spread the love, spread the knife.
ไอที เอสแลนอืม
Behind you. <laughs>
อืม
That P G M though.
พี่อ้ำไม่น่าง่วงก่อนเลย
No, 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 not blame, okay? Not blame.
Spread the love.
โอ้สาสาได้แล้วหนึ่ง
โอ้ย บัตเฮิร์ต
โอ้ยเกือบได้คณีฟแล้วอุ้ยคณีฟมาแล้วคณีฟคอนมาแล้ว
No! <laughs> Can't even run away. Shit.
เออไปหาเอง
เสียดายผมซากอะโดนไอ้นั่นยิงนะ
เฮลโล อ้วนหวัดดี
<laughs> มาแล้วกลับมาแล้ว
ไม่ทำไมพ่อไม่เห็นพี่บิ๊กอะ
ฮะ
ไม่เห็น
ดำเลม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 
เดี๋ยวนะ เจอตัวแวบๆ ขอหน่อยนะ โอ้โห ออกไซด์
เรียบร้อย
เย้
ดู
คนีบ
Report Daniel for โอ พี Chicken Knife เดี๋ยว
เค เอฟ ซีคนีบ
ออกไปหยิบไก่มาดีไหมเนี่ย มันจะได้เคาน์เตอร์กับน่องไก่ได้ รู้สึกอิสเบล
ถ้าเป็น chicken ต้องเป็นเต็มตัว อันนี้ต้อง เค เอฟ ซี
นะอันอันนั้นมันเต็มตัว อันนี้มัน
ของของแดเนียลนี่แบบ ready to eat อะ
แน่นอน
แรกๆเห็นหน้ากากเขียวนี่ว่าไอ้อ้วน ไม่ให้ไม่ให้
Damn.
ไม่ให้ ไม่ให้
ไม่ให้
โอ้
หน้ากากเขียวนี่ผมใส่ตลอดเพราะผมไม่มีหน้ากากอื่นโคตรแสบ
แรกๆเห็นหน้าเขียวนี่ว่าไอ้อ้วน
โอ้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 ยโดนยิงสามทาง
โอ้โหโดนสองที่ ที่ก็ลอยยังไงเทียไทยแลนด์เนี่ยอ่า
โอ้ดัดไฟเซเว่นมาจ่อขนาดนี้เอามีดมาจ่อเลยดีกว่าไหม
Next time you'll be called Kanif, okay?
เย่คอยกันนี่
<laughs>
please
ยิงสามนัดพลาดทุกนัด
อือหือ
Don't blame, okay?
มันเล็งอยู่นั่นแหละคันนี้
มาหน้ามิวเซียมอีกรอบ
โอ้โหเพียบเลย
มิวเซียมนี่เยี่ยมไปเลย จนมุมตึกเยอะสัสๆโอ้
ลาน่ามิวเซียมได
มิวเซียมจาก นี้
้
จุดนี้เพียบ
ไม่ตายเหรอวะคาคาคามาเทียนคามาเทียน โอ้ ไม่ทัน
โอ้โห ยิงแล้วขึ้น ยิงแล้วขึ้น Bad Network เอ็น ซี ดับเบิลยู fuck it.
Don't blame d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 on't blame
อย่าดันเบลม
โอ้โหบิ๊กเหลือยี่สิบ
เฮ้ยเฮ้ย but hurt you know but hurt
อืมเต็มหน้า
เรียบร้อยได้จุดห้า
At least I got but I got nothing.
At least I got butt, you got butt. Okay, we both got butt, so
So that makes you gay and
<laughs> why you call me gay? It doesn't mean this. It doesn't even matter. You have a butt. Okay, everyone has a butt.
เออ
อืม เค เอฟซี
เอฟ อาร์ ดีกว่า
what a win.
Everyone has a butt, okay? It doesn't mean that you have a butt and you become a gay, so you are so racist.
Racist.
Racist really?
Yes, racist. Oh.
but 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 you want some but but
เดิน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 
เออ but เออ
เดิ น
แล้วก็อีกคือแล้วก็อีกคือ
เออ
โอ้
โอ้
อ้า
ไอ้อ้วน
โอ้ โอ
Why you do this?
้
เดี๋ยว
สักพักสักพักเพื่อนข้างห้องพี่จะเดินมาด่าไว้ว่ามึงเป็นเหี้ยอะไรเสียงดังเหลือเกินอะไรอย่างนี้
มึงก็รู้นี่มัน เอ็ม แอล จี style
<laughs> คือพี่รู้สึกเหมือนพี่พี่เสียงดังอยู่สองคนเนี่ยอยู่คนเดียวดิ
ทำกันขนาดนี้มีดกูเถอะเดเนียล
Next time will
ยิงหลังอย่างนี้มีดกูเถอะ
ได้ได้ได้ โอเคโอเค man next time I knife you.
Like I will knife this oxide right now.
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนบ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 
เออโอ้โห
อือ
วิ่งไปหากล้องมันเฉยเลยได้ headshot ไหมล่ะ
เอ้ย ไม่ตายครับพี่อมเจอ
As I fell.
ครับ
กันนีดก็ไม่มีหัวไม่ตายอันนี้อันนี้ไม่ได้ไม่ได้โดนอัดหลังเนี่ยอันนี้ต่อหน้าเลยเฮ้ยมี
That blames.
someone over the rainbow.
Oh,
No, never mind.
at least I got a knife combo. That's okay, man.
It's okay, man.
Okay, not so gay. It's a lot different between gay and K.
โอ้เฮ็ดอ่าอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
Enemy incoming!
โอ้แท็ก
ทำ
Don't blame tag.
ตัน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 
Revenge. โอ้โอ้โอ้ no no no.
เลีย เลียน
<laughs> Fuck you.
It's not, yeah, it's okay, man. We understand.
It's so gay.
Oh, you said we so gay. That means you up
Oh,
you accepted that you become a gay.
fuck you. Don't butt hurt me.
So, oh,
You fucking suka.
Yes, no problem, mate.
โอ้ sugar I'm caramel.
Suka.
You have jokes.
yes, please.
Oh, oh.
No, please, no, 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 no.
No, God, please.
No, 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 no.
Motherfuck, yes.
What the fuck?
Oh, damn flash. Whose whose flashbang is this?
อ่ า
Someone over the rainbow.
No, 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 no.
แหมจะตายแล้วเลือดแดง
อืม เออเออเฮ้ยอืม
Oh, oh, fuck that bleed.
Don't blame, don't blame, don't blame, don't blame.
I'm gonna be a bleed.
มาดิ
Fuck you.
มา come to papa.
<laughs> Fist me, daddy.
Fuck me.
อื้อหือ
What?
<laughs> Fist me, daddy.
What was that? Okay, man.
เฮ้ย
พี่บิ๊ก
Hello.
พี่บิ๊ก
What?
ไอ้ไทยไอ้ไทยแลนด์อยู่ไหน
กูไม่รู้
No, Biggie.
Fuck you.
Don't allow. Don't allow running into my base.
I'm a Thai not allowed, you know.
Okay. That was my mistaken.
หัวใครไปว่าสองนัดไม่ตายด้วย Oh my god.
My head. Oh, <laughs> that really shot.
โอ
Yeah.
Oh, Kanif.
้ double
เฮ้ย มันเห็น
ไม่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 ให้เดี๋ยว ไม่ให้เดี๋ยวไม่ให้ก่อน ไม่ให้เดี๋ยวไม่ให้ก่อนอยู่นะ
เออ Take it easy.
Take it pussy
Don't don't hot head please.
กูโดน เลฟมา ไอ้ฝั่งที่ฮอตเฮดควรจะเป็นกูเนี่ย เจอเจอคนแบบนี้ในสังคมแบบนี้โคตรแย่เลยครับ
โอ้นี่อุตส่าห์วิ่งมีดตั้งนาน ล้ม
ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้แม่งหันมาซะแล้ว
ฮะ
นั่นไง ไปยิงหัวแม่งสักหน่อย แม่งดิ้นบดี
ใจเย็น
โอ้
อะไร
เอาไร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 
โอ้โอ้ เดินเดินเดิน
เอาไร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  you know
No, I don't know.
เอาไรเอาโอ้ ไอ้มัมมี่
Shit.
ไม่เสือกดิ
งี้ถ้าก็
เอาไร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 
โอ้ ถ้าเล่นงี้ก็ได้สามวิดีโอชิวๆ
เออไม่ไม่ถ่าย you know ไม่ถ่าย เร็ก ถือ
Yes, free bullets.
โอ้ fuck you out of nowhere.